ที่ว่ารังสีอำไพ ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน
เรามาร่วมกันปลูกดอกไม้ ดอกไม้แห่งความดีงามกำลังผลิบานที่สวนป่านาบุญเจ็ดนะครับ ดอกไม้แห่งความดี ดอกศีล ดอก ที่มาสร้างคุณค่าให้กับพี่น้องเรานะครับ
ผ่อนเกี่ยวชีวิต อันไร้แก่นสารมาปลูกดอกไม้ ให้งามตาการ บนเส้นทางพาดผ่าน สู่ฟ้าไทย ดวงตะวันทอแสงภาพทา ที่ว่าลังสีอำไพ ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน
ดอกไม้แห่งความดีงามกำลังผลิบาน เรามาร่วมกันปลูกนะครับ ร่วมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงไปด้วยกันนะครับ ก็เพียงแค่สองสามวันแค่นี้เองนะครับ จิตใจที่งดงาม จิตใจที่เป็นสุข
ผมกับพี่คิง
จิตใจที่เบิกบานนะครับ
แล้วพี่ อ่า
มันจะรักษาโรคได้ครับนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
เดี๋ยวผมเอาไว้
เราอย่าไปกลัวเขานะครับ
ช่วยดิ
สาธุครับ ขอบคุณครับ